มาแล้วตู่ นันทิดา นายกอบจ.สมุทรปราการ ยันไม่ได้หาย บัญชาการทั้งคืนยังไม่ได้นอน หลังจากเมื่อวานโซเชียลประกาศตามหานางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกอบจ.จังหวัดสมุทรปราการ หลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตพลาสติก ซอยกิ่งแก้ว 21 แต่ไม่พบว่านายกอบจ.หญิงลงพื้นที่เกิดเหตุ ล่าสุดนางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกอบจ.จังหวัดสมุทรปราการคนดังกล่าว พร้อมด้วยนายสมลักษณ์ควรสงวน รองนายกอบจ.นางสาวชนธิดาอัศวเหม และดร.รัชชานนท์ทองอาราม เลขานุการนายกอบจ.เดินทางมาร่วมให้กำลังใจ และมอบสิ่งของช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัย ณ ศูนย์ช่วยเหลือประชาชน องค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์ช่วยเหลือประชาชน วัดบางพลีใหญ่กลาง มีผู้ประสบภัยเข้าพักประมาณ 250 คน เมื่อนักข่าวถามว่าเมื่อวานไปไหนมา มีแต่คนตามหา เจ้าตัวก็บอกว่าไปช่วยผู้ป่วยที่โรงพยาบาลสนามที่อื่นอยู่ แต่ได้บัญชาการเหตุการณ์ข้างในตลอดเวลา เมื่อคืนยังไม่ได้นอนเลย ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ